สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ตอนนี้ปูอยู่คาเฟ่เรือนชายน้ำนะคะ มานั่งกินข้าวผัดปูแล้วก็กินน้ำสตรอเบอรี่ปั่น ภายในร้านบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ มุมถ่ายรูปก็เยอะมากๆเลยนะคะ อันนั้นบรรยากาศภายในร้านทางด้านใน ตอนนี้แดดแรงมาก กลับบ้านค่ะ ไปคาเฟ่เรือนชายน้ำที่บ้านบ่อมา ไปนั่งกินข้าวผัดปูแล้วก็ กินน้ำสตรอเบอรี่ปั่นอร่อยมาก ไปกับเพื่อนนกค่ะ ก็ส่งเพื่อนนกลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้วพรุ่งนี้ปูมีโปรแกรมไปลพบุรี สระบุรี แต่ก็ เลื่อนไปแล้วไม่ได้ไป เพราะว่า ติดธุระนิดหน่อยก็เลย เอาไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็อาจจะว่างนะ เดี๋ยวดูอีกทีก่อนว่า ไปไหนหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ย แน่นมาก จุกมากกินเยอะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวถึงบ้านก็ อาจจะต้องออกกำลังกาย จริงๆแล้วเนี่ย การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ปูก็ชักชวนทุกๆคนเพื่อนๆให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เสียงตอบรับที่ได้กลับมาเนี่ย ไม่ค่อยมีใครออกกำลังกายกันสักเท่าไหร่เพราะว่าขี้เกียจเหนื่อย อะไรจะประมาณเนี้ย และทุกคนก็จะบ่นว่าอ้วนแต่ก็ไม่ยอมออกกำลังกายซึ่งปูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร ถามตัวปูเองเนี่ย เรื่องอ้วนเรื่องผอมปูไม่ค่อยเน้นนะแต่ว่าปูอยากมีสุขภาพที่ดี มากกว่า ออกกำลังกายมันก็เหนื่อยอยู่แล้วปูก็เหนื่อย แต่บางคน เขากินแล้วเขาไม่อ้วนเขาผอม เขาก็ไม่ต้องออกกำลังกายซึ่งจริงๆแล้วปูว่ามันผิดนะ จะผอมหรือจะอ้วนเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะ เพื่อสุขภาพเราเองอะ ทำไมถึงไม่ทำเนาะแปลกปะ แล้วพอเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วก็จะมาบ่นว่า ร่างกายไม่ดีเลย เอ้าก็คุณไม่ออกกำลังกาย ก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน